เหลือเชื่อ มะนาวซ่อนโชค ซ่อนมะนาว1ผล วางไว้ตรงจุดนี้ เพื่อโบกมือลาความจน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่บางคนจะเชื่อในดวง เชื่อคำทำนาย เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ด้วยเหตุผลหรือหลักการทางวิทยาศาสตร์เสมอไป โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่งที่หลายคนวิ่งตามหา บางคนทำงานหนักเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที ในขณะที่บางคนเพียงแค่ขยับตัวเบาๆ โชคดีก็เหมือนเข้ามาหาเองอย่างไม่มีเหตุผล วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในพิธีกรรมที่อาจจะฟังดูแล้วแปลก แต่มันได้เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนมานับไม่ถ้วน นั่นคือการซ่อนมะนาว1ลูกไว้ในบ้าน เพื่อเรียกโชคจากหวย และบอกลาความจน พิธีกรรมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย หากแต่เป็นการปรับจูนพลังจิต พลังสถานที่ และพลังจักรวาล ให้ส่งสัญญาณสอดคล้องกับพลังแห่งโชคลาภ แต่ทำไมต้องเป็นมะนาว คำถามนี้หลายคนอาจสงสัย มะนาวมีดีอะไร มันเป็นเพียงผลไม้ที่เราใช้จิ้มกับน้ำปลาพริก หรือบีบใส่ยำ แต่ในสายตาของคนโบราณ มะนาวคือลูกกลมๆที่เก็บพลังธรรมชาติเอาไว้ ในรูปทรงของความสมดุล ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีคม เป็นตัวแทนของความไหลลื่น ไม่ติดขัด และที่สำคัญที่สุด มะนาว พลังของความเปรี้ยว ซึ่งในภาษาของศาสตร์พลังงาน หมายถึงสิ่งที่กระตุ้น กระจาย และดึงดูดสิ่งที่เราต้องการให้มันเข้ามาใกล้ ในบางตำราของสายมู โบราณเชื่อว่า มะนาวคือผลไม้แห่งการเปิดทาง เพราะความเปรี้ยวของมันทำให้สิ่งอัปมงคล หรือด้านมืดของพลังงานแตกออก เปิดเส้นทางใหม่ให้โชคลาภวิ่งเข้ามาได้ง่ายขึ้น และถ้าหากเรารู้วิธีซ่อนมะนาวไว้ให้ถูกจุดถูกเวลา และถูกจังหวะ พลังของมันจะรุนแรงมากขึ้น และพิธีกรรมซ่อนมะนาวที่ว่านี้ทำอย่างไร เราจะเล่าผ่านเรื่องจริงของยายชลาวัย 67 ปี จากจังหวัดอ่างทองที่เคยจนชนิดที่ไม่มีข้าวจะกิน แต่กลับถูกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ตัวติดกันภายในเดือนเดียว และเธอบอกว่าสิ่งเดียวที่เธอทำต่างจากเดิมก็คือซ่อนมะนาวไว้ใต้เตียงก่อนวันหวยออก ยายเล่าว่าคืนก่อนวันหวยออก2วัน เธอบังเอิญได้ยินหญิงคนหนึ่งในตลาดคุยกับเพื่อนว่า ฉันซ่อนมะนาวไว้ใต้หมอน แล้วฝันเห็นหญิงผมยาวมายิ้มให้ตอนเช้า ฉันซื้อเลขตามเลขทะเบียนรถ ดันถูกรางวัลเฉยเลย ตอนแรกยายก็เฉยๆไม่ได้อะไรนัก แต่คืนนั้นเองเธอฝันถึงยายคนหนึ่ง แต่งชุดขาวบอกว่า ลูกเอ๋ย ลองบีบมะนาวให้เปิด แล้ววางไว้ในที่ลับเงียบๆ จะรู้ว่าโชคมาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ยายเอามะนาวลูกหนึ่งมาบีบให้แตกนิดเดียว แล้วห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าเก่าๆ ซ่อนไว้ใต้เตียง ตรงหัวนอนของเธอ คืนก่อนวันหวยออก เธอฝันเห็นเด็กผู้หญิงมายื่นเลขให้3ตัวตรงๆ และนั่นแหละ พอหวยออก ยายถูกเลขท้าย3ตัวแบบเต็มๆ หลายคนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่สำหรับเธอมันไม่ใช่แค่โชค มันคือพลังที่เธอรู้สึกว่ามะนาวลูกนั้นคือสื่อกลาง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ยายจะซ่อนมะนาวไว้ในที่ลับในบ้านเสมอ ทุกครั้งวันหวยออก บางครั้งซ่อนไว้ในลิ้นชัก เสื้อผ้า บางครั้งใต้หมอน หรือใต้โอ่งหน้าบ้าน และทุกครั้งที่เธอทำ เธอจะตั้งจิตอธิษฐานว่า ลูกขอเปิดทางแห่งโชคลาภ ขอให้ทุกเส้นทางนำโภคทรัพย์เข้ามา ขอให้ทุกสิ่งที่ดีเคลื่อนไหวเข้าสู่ชีวิต คนที่ลองทำตามก็มีทั้งที่ได้ผลทันที และบางคนก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเบาขึ้น เงินไม่หาย รายได้ไม่ติดขัดแบบแต่ก่อน ความลับสำคัญของการซ่อนมะนาวจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวมะนาวเพียงอย่างเดียว แต่คือการตั้งเจตนาเลือกสถานที่ การรู้จังหวะเวลา 3 อย่างนี้รวมกันจึงทำให้พลังของโชคลาภสามารถวิ่งเข้ามาได้ ในตำราสายหมู่โบราณ มีจุดซ่อนมะนาว 9 แห่ง ที่เชื่อว่าหากเลือกให้มะนาวกับตนเอง จะนำโชค ดึงทรัพย์ได้อย่างกล้า ได้แก่ ใต้เตียงลิ้นชัก เก็บเงินใต้บันไดบ้าน ข้างกระจกแต่งหน้า ในถุงเงินที่พกประจำ ตรงเสาหลักของกลางบ้าน ใต้พานไหว้เจ้าที่ในตู้เสื้อผ้า หลังประตูบ้าน และแต่ละจุดนั้นมีพลังเฉพาะด้าน บางจุดเปิดพลังการเงิน บางจุดกระตุ้นโชคลาภ บางจุดปลุกถูกโชคจากบรรพบุรุษ และบางจุดช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากเส้นทางชีวิต หากเลือกซ่อนในจุดที่ตรงกับธาตุเกิดและเจตนาอธิษฐานแน่วแน่ พลังของมะนาวลูกเล็กๆนี้จะทำหน้าที่คล้ายแม่เหล็กแห่งโชคดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่หยุด หลายคนที่เคยลองทำตามพิธีซ่อนมะนาวมักจะพูดตรงกันว่า ทันทีที่เริ่มลงมือทำรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในบ้าน ไม่ใช่ว่าลอตเตอรี่จะถูกรางวัลทันทีเสมอไป แต่พลังในบ้าน พลังในตัวเอง และบรรยากาศรอบข้างจะค่อยๆเปลี่ยนจังหวะ จากที่เคยรู้สึกติดขัดกับรู้สึกว่าทุกอย่างลื่นไหล จากที่เคยฝันร้ายกับเริ่มฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือฝันดีมากขึ้น จากที่เคยไม่มีแรงจะตื่นนอนกลับตื่นขึ้นมาพร้อมแรงบันดาล ทั้งหมดนี้เริ่มจากมะนาวลูกเดียวที่อยู่ในที่ซ่อน หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าถ้าซ่อนผิดจุดจะได้ผลไหม หรือถ้าซ่อนแล้วฝันร้ายจะหมายความว่าอะไร คำตอบคือทุกอย่างคือสัญญาณ เพราะการซ่อนมะนาวเปรียบเสมือนการวางสายโทรศัพท์ไปหาจักรวาล หากซ่อนในที่ที่มีพลังบวก เช่นใต้หมอนที่เรานอนอย่างสงบ หรือลิ้นชักเก็บเงินที่เราใช้จ่ายด้วยความตั้งใจ พลังที่สะท้อนกลับมาก็จะเป็นพลังดี แต่หากซ่อนไว้ในที่อับ ลืมดูแล ลืมอธิษฐาน หรือซ่อนไปเพราะอยากเอาเปรียบโดยไม่ได้ตั้งใจจริง สัญญาณที่ได้รับกลับมาก็อาจกลายเป็นความฝัน เตือน ความรู้สึกไม่สบาย หรือแม้แต่ความขัดแย้งเล็กๆในบ้าน เพราะอย่าลืมว่า จักรวาลไม่ตอบสนองแค่การกระทำภายนอก แต่ตอบสนองเจตนาภายในพิธีนั้น มะนาวไม่ใช่แค่การบีบแล้ววาง แต่คือการตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าเราต้องการสิ่งใด หากคุณอยากได้โชค อย่าขอแบบโลภมาก อย่าขอเพื่อหนีหนี้อย่างเดียว แต่ให้ขอด้วยความรู้สึกว่า ขอเพื่อนำเงินมาสร้างสิ่งดีให้พลังของคุณนั้นเคลื่อนไหวออกไป พร้อมกับแผ่นดินจักรวาล และเครือข่ายพลังรอบตัว และแน่นอนค่ะ พอมีคนได้ผลจากการซ่อนมะนาว มะนาวก็มักจะมีการดัดแปลงสูตรกันมากขึ้น บางคนใช้มะนาวห่อในผ้าขาว บางคนหยดน้ำหอม ละเหยลิ้นมะลิลงไปหนึ่งหยด บางคนเขียนเลขเด็ดลงแผ่นกระดาษเล็กๆ แล้วสอดไว้ข้างมะนาว บางคนวางไว้บนพานเงิน แล้วโรยด้วยดอกดาวเรือง ทั้งหมดนี้ไม่ผิดเลย เพราะแท้จริงแล้ว การซ่อนมะนาวคือศิลปะของการเชื่อมใจเราเข้ากับจุดศูนย์กลางของความหวัง มาดูอีกเรื่องจริง เรื่องหนึ่งคือที่ทำให้พิธีกรรมนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันในกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ สายมู คุณดา อายุ 35 ปี ขายเสื้อผ้าไลฟ์สดอยู่ที่บ้านในจังหวัดสระบุรี ช่วงหนึ่งเธอประสบปัญหาหนัก ยอดขายตกต่อเนื่องหลายเดือน แม้พยายามไลฟ์สดทุกวัน แต่คนดูก็ลดลงเรื่อยๆ เธอเครียดจนเกือบเลิกทำไปแล้ว จนวันหนึ่งได้ดู TikTok ที่พูดถึงการซ่อนมะนาว คุณดาตัดสินใจลอง เธอซื้อมะนาวสีเหลืองลูกใหญ่ที่สุดในตลาด แล้วนำมาวางไว้บนพานเงินเล็กๆ เธออธิษฐานเสียงดังเต็มใจว่า ลูกขอดึงดูดคน ดูดลูกค้าดีๆ และโชคลาภที่เหมาะสมกับสิ่งที่ลูกทำอย่างซื่อสัตย์ คืนแรกเธอฝันเห็นชายแก่ ผมขาว ใส่เสื้อไทยเดินมาชี้ที่โทรศัพท์เธอ ตื่นขึ้นมาแล้วบังเอิญเปลี่ยนชื่อเพจ และเริ่มเปลี่ยนมุมกล้องในการไลฟ์ พอเริ่มไลฟ์เท่านั้นคนดูเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เพียงแค่ 4 วัน หลังจากพิธีซ่อนมะนาว ยอดขายของเธอทะลุเป้าที่ตั้งไว้ในเดือนนั้น ทันทียังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่บอกเราว่ามะนาวที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่ของไร้ค่า แต่มันคือเครื่องหมายของพลังศรัทธาที่รอการเปิดใช้งานต่อไป เราจะเล่าฟังถึงสูตรพิเศษที่เรียกว่า สูตร 3 วัน ปลุกมะนาวเงินล้าน ที่ว่ากันว่า หากทำจนครบกระบวนการ ไม่เพียงแค่ดึงดูดโชค แต่จะเปลี่ยนจังหวะชีวิตทั้งชีวิตภายใน 3 วัน 3 คืน สูตร 3 วันปลุกมะนาวเงินล้าน วันแรกพิธีเรียกพลังโชคเข้าสู่มะนาว ในช่วงหัวค่ำวันแรก ระหว่างเวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่พลังจิตสงบ ให้นำมะนาวสีเหลืองลูกกลมสมบูรณ์ที่สุด มาล้างด้วยน้ำเกลือ เช็ดให้แห้ง จากนั้นตั้งไว้กลางฝ่ามือ พนมมือทับกัน โดยที่มะนาวอยู่ระหว่างกลาง แล้วหลับตา ขณะนั้นให้กล่าวในใจว่า มะนาวเอ๋ย เจ้าคือพลังแห่งการเปิดทาง เจ้าจงดูดซับ ดูดโชค ดูดซับ พลังมา เป็นเครื่องเปิดเส้นทางแห่งเงินล้านของข้า หากบุญเก่าหนุนส่งขอให้มะนาวลูกนี้เป็นกระจกสะท้อนบุญ หากบุญใบนำพา ขอให้โชคใหญ่หลั่งไหลดั่งทาลา กล่าวจบให้เป่าลมหายใจเบาๆ ลงบนลูกมะนาว 3 ครั้ง แล้วห่อด้วยผ้าขาวสะอาด วางไว้ในจุดที่มีแสงจันทร์ส่องถึงได้บ้าง เช่นขอบหน้าต่าง หรือหัวเตียง ห้ามวางในที่อับ หรือห้องน้ำเด็ดขาด วันที่ 2 ขอเลขจากพลังในมะนาว ตื่นแต่เช้าให้นำมะนาวที่ห่อไว้ มาเปิดแล้วตั้งไว้หน้าโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะไหว้บูชา หากมีพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้วางไว้ด้านหน้า จากนั้นเขียนเลข3ตัวที่คุณรู้สึกลอยเข้ามาในใจลงบนกระดาษแผ่นเล็ก แล้วสอดไว้ใต้ลูกมะนาว หากไม่มีเลขให้จ้องมะนาว แล้วหลับตาเงียบๆ3นาที จะมีตัวเลขหรือภาพลงปรากฏขึ้นในใจ ให้ใช้ตัวเลขนั้นลงไม่ลังเล เลขนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหวยเสมอไป แต่ใช้เป็นเลขเปิดดวง เช่น ใช้ลิ้นชัก ใช้ล็อกหน้าจอโทรศัพท์ หรือจดไว้ในสมุดเงินเข้า เพื่อปลูกกระแสโชคให้ไหลเข้าชีวิต วันที่3ซ่อนมะนาวเพื่อปิดขุมทรัพย์ คืนวันที่3เมื่อพระจันทร์ขึ้นไม่ต้องรอวันเพ็ญ แค่ฟ้ามืดสนิท ให้นำมะนาวไปซ่อนในจุดที่คุณเลือก เช่นใต้หมอน ใต้ลิ้นชัก โต๊ะเขียนหนังสือ หรือในกระเป๋าเงินใบสำคัญ ก่อนซ่อนให้กระซิบมะนาว เจ้าจงเป็นเหมือนแม่เหล็กดูดซับทุกบาททุกโชค ทุกเงินล้าน ขอให้วิ่งเข้าหาข้า ขอให้ชีวิตนี้มีแต่พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความยากจนจงพ้นไป ความร่ำรวยจงเข้ามา จากนั้นให้วางไว้และห้ามเปิดดูอีก 7 วัน หากครบ 7 วันแล้ว คุณฝันดีมีคนให้โชค หรือมีรายได้ที่ไม่ได้เกินคาดคิด เกิดขึ้นให้ถือว่ามะนาวนั้นเปิดพลังแล้ว และสามารถนำมะนาวไปทิ้งในแม่น้ำ หรือฝังดินไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อปล่อยโชคเข้าสู่กระแสชีวิตระยะยาว ในบางกรณีผู้ที่ทำสูตรนี้แล้ว จะมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้น เช่นฝันเห็นญาติที่ล่วงลับมาให้คำแนะนำ ได้เลขจากสถานที่แปลกๆ เช่นป้ายทะเบียนรถ เวลามีคนนำของมาให้แบบไม่คาดคิด เช่นเงินเหรียญเก่าของศักดิ์สิทธิ์ เดินผ่านตลาดแล้วจู่ๆรู้สึกขนลุก เหมือนได้กลิ่นมะนาว ทั้งที่ไม่มีมะนาวอยู่แถวนั้น เหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณว่ามะนาวได้เริ่มทำงานกับโชคของคุณแล้ว และจังหวะการเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง หากคุณเชื่อมั่นในพลังของธรรมชาติ พลังของจิต และพลังของความตั้งใจ มะนาวเพียงหนึ่งลูกจะไม่ใช่ของธรรมดาอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นประตูพลังแห่งโชคลาภที่พาคุณออกจากความยากจน เข้าสู่ความมั่งคั่งที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ยังไม่จบนะคะ เนื้อหายังมีอีก ถ้าคุณพร้อมเราจะต่อเนื้อหาด้วยเรื่องราวของคนจริง ที่ใช้สูตร 3 วันนี้ แล้วเกิดปาฏิหาริย์ รวมถึงเคล็ดลับการเลือกมะนาว ตามธาตุเกิด เพื่อเพิ่มพลังเฉพาะตัว ส่องแสงแวววาวเรื่องจริง ปาฏิหาริย์จากมะนาวลูกเดียว หมุดติดกระดาษ หัวกลม กรณีที่ 1 หนุ่มโรงงานถูกลอตเตอรี่ 6 งวดติด คุณโต หนุ่มวัย 29 ปี ทำงานในโรงงาน ย่านสมุทรปราการ เขาเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังว่า ตั้งแต่พ่อแม่เสีย เขาไม่มีอะไรเหลือ ต้องทำงานหนัก ส่งเงินให้พี่สาวเลี้ยงหลาน เงินเดือนแทบไม่พอใช้ จนวันหนึ่งเขาเจอคลิปพูดเรื่องมะนาวซ่อนโชค ตอนแรกๆ ขำๆ แต่เพื่อนคนหนึ่งดันเอาจริง บอกว่าลองดูเหอะ อย่างน้อยก็มีหวัง คุณโตเลือกมะนาวลูกเล็กที่สุดในแผง แล้วห่อด้วยผ้าขาวสะอาด ซ่อนไว้ใต้ลิ้นชัก เก็บไว้ในห้องเช่า คืนแรกเขาฝันว่าขึ้นไปบนเขาแล้วมีคนแก่ยื่นผลไม้ให้ เขาจำไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่พอตื่นมากลับรู้สึกว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆตอนเย็น เขาเดินผ่านแม่ค้าขายลอตเตอรี่ จู่ๆก็ตัดสินใจซื้อเลขท้าย2ตัวตามป้ายทะเบียนวินมอเตอร์ไซค์ และนั่นคืองวดแรกในชีวิตที่เขาถูกจริงๆ2ตัว เดือนต่อมาเขาเริ่มทำพิธีปลูกมะนาวตามสูตร3วันอีก เขาเล่าว่าพอใจสงบทุกอย่างมันรื่น และที่น่าทึ่งคือเขาถูกลอตเตอรี่6งวดติดต่อกัน บางงวดถูกน้อย บางงวดถูกหนัก แต่ที่แน่ๆคือไม่มีงวดไหนที่กลับบ้านมือเปล่า คุณโตบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แค่หวังเรื่องเงิน แต่มะนาวลูกนั้นทำให้เขาตั้งสติได้ทุกครั้ง ก่อนซื้อเลขทำให้เขากลายเป็นคนคิดก่อนใช้ รู้จักอธิษฐานด้วยใจ ไม่ใช่ความโลภ ความจนมันหายไป เพราะผมกล้าฝันอีกครั้ง เขากล่าวไว้หมุดติดกระดาษ หกล้ม กรณีที่2 คุณครูเงินเดือนน้อยกลายเป็นแม่ค้าขายทองสำเร็จ เพราะมะนาวครูอ๋อยเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในภาคใต้ รายได้เพียงเดือนละ 8,000 บาท เธอมีหนี้บัตรเครดิต หนี้กองทุนกยศ และหนี้บ้าน แต่ไม่กล้าออกจากงาน เพราะรักเด็ก รักการสอน จนวันหนึ่งเธอเห็นเพื่อนรุ่นน้องใน Facebook โพสต์ว่าใครที่เงินไม่อยู่ ลองซ่อนมะนาวใต้หมอน ก่อนนอน 3 วันแล้วดูซิว่าจะฝันถึงอะไร ครูอ๋อยเลยลองดู และคืนที่3เธอฝันถึงแหวนทอง แปลกมาก เพราะปกติไม่ใช่คนใส่ทอง วันรุ่งขึ้นเธอตั้งใจว่าจะลองขายทองออนไลน์ดู เริ่มจากโพสต์ในสายกลุ่มญาติ ใช้เงินยืมจากพี่สาว 5,000 บาท เป็นทุนก้อนแรก ภายใน1เดือน ครูอ๋อยปิดยอดขายได้กำไรเกือบ 30,000 บาท และเธอทำพิธีซ่อนมะนาวเป็นประจำก่อนประกาศขาย ยอดขายรายสัปดาห์ ผ่านไป 6 เดือน เธอตัดสินใจลาออกจากครู และกลายเป็นแม่ค้าขายทองเต็มตัว ปัจจุบันรายได้เดือนละแสน และเธอยังเก็บมะนาวแห้งลูกแรกไว้บนหิ้งบูชาในบ้าน จนถึงวันนี้ สัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวง เคล็ดลับเสริมพลังเลือกมะนาว ตามธาตุเกิด หนึ่งในความลับของการใช้มะนาวเรียกทรัพย์ที่หลายคนไม่รู้ คือหากคุณเลือกมะนาวให้ตรงกับธาตุเกิด จะช่วยเพิ่มพลัง เพิ่มแรงแบบทวีคูณ ไม่ใช่ทุกคนจะใช้มะนาวเหมือนกัน แล้วเห็นผลเท่ากัน เพราะมะนาวแต่ละลักษณะเหมาะกับพลังบางอย่างบางชนิดเฉพาะตัว เปลวไฟ คนธาตุไฟ เกิดวันอาทิตย์ พฤหัสบดี ควรใช้มะนาวที่มีสีเหลืองเข้ม เปลือกหนา เหมาะกับการวางไว้ในที่มีแสง เช่นหน้าต่าง โต๊ะทำงาน ให้จุดธูปแดง 5 ดอก ก่อนซ่อน และอธิษฐานว่าขอให้แสงแห่งโชคลาภเผาความจน จนสิ้นขึ้นน้ำขัน ธาตุน้ำ คนเกิดวันจันทร์ ศุกร์ควรใช้มะนาวสีเขียวสด สดฉ่ำ น้ำห่อด้วยผ้าสีน้ำเงิน หรือน้ำทะเลวางไว้ใกล้น้ำ เช่น ข้างโอ่ง ข้างหน้าต่าง ห้องน้ำ แต่ห้ามในห้องน้ำ อธิษฐานว่าขอให้กระแสโชคไหลมาเหมือนธาราแห่งความมั่งคั่ง ต้นไม้ คนธาตุไม้ เกิดวันพุธกลางวัน และวันเสาร์ ใช้มะนาวขนาดเล็กเปลือกบาง ห่อด้วยผ้าสีเขียว หรือวางไว้ใกล้ต้นไม้ จุดเทียนสีเขียวๆ หรือเทียนหอมไม้สน ก่อนซ่อนอธิษฐานว่า ขอให้ต้นโชคของข้าผลิดอกออกผลแห่งทรัพย์ คนธาตุดิน เกิดวันอังคารและวันศุกร์ ใช้มะนาวลูกกลมเปลือกหนาสีเขียวอมเหลือง ห่อด้วยผ้าสีเหลือง หรือสีน้ำตาลฝังดินไว้ในกระถางต้นไม้ หรือซ่อนใต้ต้นไม้ในบ้าน อธิษฐานว่าขอให้ฐานดินแห่งชีวิตแน่นหนา มั่นคงด้วยเงินทองที่ถาวร แม้กุญแจเปิดอยู่ การซ่อนคือพิธีกรรมของพลังจิตที่ลึกที่สุดในศาสตร์ของพลังจิตและพลังจักรวาล มีความเชื่อร่วมกันในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ว่าการซ่อนสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ในสถานที่เฉพาะโดยตั้งใจสื่อถึงการฝังพลังงานและการส่งเจตจำนงไปยังจักรวาล ลองคิดดูว่าเวลาเราซ่อนเงินเก็บเราไม่ได้ซ่อนแค่แบงค์ แต่เรากำลังฝังด้วยความหวัง ความมั่นคงและความรู้สึกปลอดภัยไว้กับเงินนั้น ฉะนั้นเวลาเราซ่อนมะนาว สิ่งที่เราฟังคือความเชื่อ ความหวังความตั้งใจที่จะพลิกชีวิต การที่มะนาวเป็นของมีพลังที่บ่มพลังงานได้ดี ก็เหมือนกับเราฝังเมล็ดพืชลงดิน เพื่อรอเวลามันงอกขึ้นมา เช่นวันนี้ แต่ผลมันจะเติบโตในอนาคต ใครที่มองเห็นแค่เปลือกของพิธีกรรมนี้ ก็จะคิดว่างมงาย แต่ใครที่เข้าใจกลไกของพลังงานจะรู้ว่านี่คือการตั้งจุดเริ่มต้นใหม่ในจิตวิญญาณ สายลูกประคำ บทปิดท้ายความจนหายไป เพราะคุณเริ่มเชื่อในพลังของตัวเอง มะนาวลูกนั้นไม่ได้เสกเงินมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณโดยตรง แต่มันเปลี่ยนสนามพลังรอบตัวให้สะท้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบโอกาส ความกล้า และแรงดึงดูดที่คุณไม่เคยรู้ว่า เมื่อคุณเริ่มบีบมะนาว วางมันด้วยศรัทธา อธิษฐานด้วยใจแน่วแน่ คุณกำลังทำสิ่งที่คนร่ำรวยทุกคนทำอยู่เสมอคือการตั้งจุดโฟกัสให้ชีวิต และจุดโฟกัสนั้นจะกลายเป็นจุดที่ดูดสิ่งดีๆเข้ามา ผู้ที่ซ่อนมะนาวด้วยความศรัทธา และใช้มันเป็นเครื่องมือ ฝึกจิตมักจะพบว่าจู่ๆมีคนมาขอซื้อของที่ขายไม่ออกนานแล้ว อยู่ดีๆ เพื่อนเก่าทักมาหา ให้โอกาสทำธุรกิจมีรายได้เพิ่ม จากงานเสริมที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือบางคนเจอเลขที่เคยฝันแล้ว ตัดสินใจซื้อเพราะรู้สึกแน่นๆ แล้วถูกรางวัลจริงๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะโชคอย่างเดียว แต่เป็นเพราะคุณเปลี่ยนพลังรอบตัวให้สะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาสู่ลูกแก้ว คำเตือนก่อนจากทำด้วยใจไม่ใช่ทำด้วยความโลภ อย่าลืมว่ามะนาวไม่มีเวทมนต์ มะนาวแค่ตอบสนองเจตนาที่คุณปล่อยออกมา หากคุณใช้มะนาวด้วยความโลภ อิจฉา อยากเอาเปรียบ หรือคิดว่าจะเอาชนะโชคชะตา ผลที่ได้อาจกลายเป็นการสะท้อนด้านลบแทน แต่หากคุณใช้มันด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และศรัทธาว่าจักรวาลมีทรัพย์มากพอให้ทุกคน โชคลาภจะมาหาคุณในแบบที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ถูกรางวัลแล้วหมด สรุป ทำไมซ่อนมะนาวหนึ่งลูกถึงเปลี่ยนชีวิตได้ มันเป็นการตั้งเจตนาชัดเจน คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณสื่อสารไปยังจักรวาล มันฝึกพลังจิต ทุกครั้งที่คุณหันไปมองที่ซ่อน คุณจะรู้ว่ามีบางอย่างรอคุณอยู่ ความหวังมันเปลี่ยนพลังงานในบ้าน จุดที่ซ่อนมะนาวจะกลายเป็นสนามพลังบวก โดยไม่รู้ตัว มันสร้างวินัยในโชคลาภ เพราะต้องทำติดต่อกันหลายวัน มันจึงปลุกพลังสม่ำเสมอ มันคือการซ่อมจิตตัวเองอย่างลึกที่สุด มะนาวลูกเดียวกลายเป็นสิ่งที่ย้ำกับตัวเองว่า ฉันจะไม่จนอีกต่อไป จากวันนี้ไป ลองมองมะนาวในตู้เย็นให้ต่างไป มันอาจจะไม่ใช่แค่ของทำยำ แต่มันคือเครื่องมือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตคุณ หากคุณพร้อมจะศรัทธาอย่างแท้จริง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ